ปิ่น เก็จมณี ฉลาดขึ้น เพราะได้เรียนรู้ชีวิต จากนี้ขอลืมอดีต ให้อภัยตัวเอง และเริ่มต้นใหม่ เริ่มมีภาพออกมาใช้ชีวิตกับเพื่อนๆไปเที่ยวต่างจังหวัดสร้างความสุขให้ตัวเองตามปกติแล้วสำหรับปิ่น เก็จมณี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เรามักจะเห็นเจ้าตัวเคลื่อนไหวเป็นการโพสต์คำคมเศร้าอยู่บ่อยๆ แต่ล่าสุดหลังจากที่เจ เจตริน บอกว่ามีคนยกบ้านให้จนกลายเป็นกระแสดัง ทางไอจีของปิ่น ก็มีการเคลื่อนไหว เป็นคำคมภาษาอังกฤษโพสต์ในสตอรี่ ความหมายประมาณว่า ฉันแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉันต้องเป็น ฉันฉลาดขึ้น เพราะฉันเอาชนะความเศร้าได้ ฉันรู้และฉันฉลาดขึ้นเพราะฉันได้เรียนรู้จากชีวิตของฉัน ข้อผิดพลาด ฉันมีความสุขมากขึ้นเพราะฉันได้เรียนรู้จากชีวิตของฉันและนอกจากนี้ ปิ่นยังได้โพสต์ภาพตัวเองออกกำลังกาย สุดสตรอง พร้อมข้อความว่า forget your past จุด forgive yourself จุด and begin again right now ลืมอดีตของคุณ ให้อภัยตัวเองจุดและเริ่มต้นใหม่ทันที